เนื่องจากนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนั้นลงพื้นที่ที่สิงห์บุรีเพื่อที่จะเยี่ยมเยียนแล้วก็เยียวยาผู้ประสบอุทกภัยครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะนะฮะนั่งเรือท้องแบนไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจชาวสิงห์บุรีก็จะเห็นได้ว่าขณะที่นายกล่องเรือไประหว่างทางก็จะมีประชาชนบางส่วนลุยน้ำออกมาน้ำถึงอกประชาชนนะฮะแล้วก็ออกมาต้อนรับ คณะของนายกรัฐมนตรีก็ตะโกนให้กำลังใจชาวบ้านที่อยู่ในบ้านตะโกนกันไปตะโกนกันมาแบบนี้นะฮะ พื้นที่ลักษณะแบบนี้คือพื้นที่ที่น้ำท่วมมานานและคุณจะสังเกตเห็นได้น้ำเริ่มนิ่งนะฮะน้ำเริ่มเปลี่ยนสีนะต้องรีบเอาออกโดยเร็วเอาจากนั้นครับนายกได้เดินทางต่อไปเยี่ยมชาวบ้านในอีกตำบลหนึ่งคือตำบลพิกุลทองที่อำเภอท่าช้างระหว่างนั้นมีคุณป้าคนหนึ่งเป็นชาวสิงห์บุรีที่ประสบภัย เข้ามาหาท่านนายกเข้ามาทำยังไงดูพร้อมกันฮะ
เดี๋ยวเขานี่ครับตำรวจ สวัสดีค่ะ นี่ ลำบากที่สุด รู้ ใครบอก
ท่านเป็นตำรวจ
เขากำลังทอยน้ำออกจากข้างบน
แล้วหนูมีคนแก่ติดเตียงหนูลำบากบ้านชั้นเดียว
เตียงไปรับออกมา
นี่ฮะ นะไปทุกจังหวัดมีคนกอดตลอดนะครับแต่ว่าก็ต้องช่วยกันเยียวยานะฮะมีทีมประกบท่านผู้ว่ามากันหมดนะฮะ ระหว่างลงพื้นที่มีนักข่าวสอบถามนายกถึงสาเหตุของน้ำท่วมแล้วก็การแก้ไขปัญหางานนี้นายกต้องถอดแมสให้ดูหน้าแล้วบอกว่าที่ถอดแมสเนี่ยไม่ได้อารมณ์เสียนะที่ถูกตั้งคำถามแต่อยากให้เข้าใจว่าที่ลงพื้นที่มาเนี่ยจะมาดูว่าจะแก้ปัญหาตรงไหนได้บ้างลองดูช็อตนี้หน่อยฮะ
เข้าใจยัง ครับนะเข้าใจครับผมนายกไม่ได้ลงเสียอะไรเลยเพียงแต่ว่ามาดูแล้วมันจะรัฐบาลจะทำตรงไหนได้บ้างใช่ไหมครับมันหน้าที่มันคนละหน้าที่กันเข้าใจยัง ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ เอ้า วันนี้ก็บอกคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขอพูดเรื่องของโครงการวันสร้างสุขก่อนนิดนึงก็แล้วกันนะครับนะเอาวันสร้างสุขยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมใครก็ตามที่อยากจะสมทบทุนก็ เชิญได้เลยนะฮะที่หน้าจอตรงนี้นะครับสแกน QR Code กันได้เลยขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกท่านที่ บริจาคร่วมกันเข้ามาทุกบาททุกสตางค์จะเปลี่ยนเป็นไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าของใช้ ของสาธารณูปโภคทั้งหลายแล้วส่งตรงถึงบ้านของท่านผู้ประสบภัยอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมเอาละฮะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยขยายกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ มีซุ้มเสียงจากบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งทางซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยาผมใช้คำง่ายๆจะไม่ใช้คำทางภูมิศาสตร์ว่าซ้ายหรือขวาแยกอย่างไรคือฝั่งทาง ว่าตะวันตกก็แล้วกันเวลาเจ้าพระยาไหลลงมาจะมีฝั่งตะวันตกอยู่ซ้ายมือเราฝั่งตะวันออกอยู่ขวามือของเรานะฮะทางฝั่งตะวันออกในเวลาโดนเนี่ยเป็นทางหลัก ลัดมาชัยนาทป่าสักใช่ไหมแล้วก็มาลงปูดไปผ่านลังส่งลังสิตผ่านลาดกระบังอันนั้นผ่านไปแล้วแต่ว่านี่คือภาพที่อ่างทองอ่างทองนี่คือทางฝั่งตะวันตกครับอยู่ทางฝั่งซ้าย แล้วใครก็ตามที่ถูกน้ำล้อมไม่ว่าจะเป็นด้านขวาเป็นเจ้าพระยาด้านซ้ายเป็นแม่น้ำน้อยหรือว่าด้านซ้ายเป็นท่าจีนด้านขวาเป็นแม่น้ำน้อยผมบอกเลยจังหวัดเหล่านี้ เป็นจังหวัดที่อาจจะตกใจเพราะว่าท่านไม่เคยโดนหนักขนาดนี้มาก่อนถามว่าทำไมตอนปี54ฝั่งตะวันตกโชคดีนะครับไม่ค่อยมีน้ำปล่อยผ่านไปแต่ปี54ทางฝั่งตะวันออกอ่วมมาปีนี้ไม่ทราบเขาเลือกผันน้ำกันอย่างไร ผมไม่ทราบนะ ว่าใครหรือว่าหน่วยงานใดเป็นคนเลือกที่จะเอาปัดไปซ้ายหรือว่าปัดไปขวาใช้คำนี้แต่นักการเมืองที่สสที่อ่างทองบอกว่าอยากให้ไปดูหน่อย ทำไมผันมาทางฝั่งซ้ายเยอะจังแต่ทางฝั่งขวาพอมีข่าวตอนต้นฤดูกาลที่น้ำท่วม ทำไมตอนนี้น้ำน้อยจังฝั่งนั้นน่ะ มันมาสิงห์บุรีมันมาอ่างทองสิงห์บุรีกับอ่างทองสองจังหวัดตอนนี้ชาวบ้านตกใจกันหมด นะฮะ ทำไมมันนานขนาดนี้ เนี่ยดังนั้นนี่ใช่การเมืองเรื่องน้ำใช่หรือไม่นี่สิงห์บุรีนะฮะ เอามาให้ดูกันเพราะว่าตอนนี้สิงห์บุรีกับอ่างทองเป็นจังหวัดที่ต้องโฟกัสกัน แล้วพื้นที่ไหนก็ตามที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้เจอกับน้ำท่วมหนักๆเท่าไหร่เพราะว่าในอดีตไม่ค่อยได้เจอเป็นพื้นที่รองก็จะตกใจกันมาก แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้ดังนั้นการสั่งให้ปัดน้ำไปทางซ้ายและขวา ทั้งก่อนที่จะมาถึงเขื่อนเจ้าพระยานะครับแล้วก็หลังจากปล่อยน้ำลงมาคือท้ายเขื่อนเจ้าพระยาผมกำลังพูดถึงทั้งสองอย่างก่อนจะมาถึงเขื่อนเจ้าพระยาหลังเขื่อนเจ้าพระยาท่านปัดไปซ้ายกับปัดไปขวาท่านต้องเลือกดูนะฮะว่าปัดไปซ้ายตอนนี้ซ้ายเริ่มเอาไม่อยู่ฝั่งขวาไปได้หรือเปล่า คุณผู้ชมฮะ เรื่องนี้สำคัญนะครับผมบอกเท่านี้ ผมใช้นะผมบอกเท่านี้ว่าเรื่องของการเอาน้ำปัดซ้ายหรือน้ำปัดขวามีการเมืองเข้าไปผสมแล้วก็เจือปนอยู่ใช่หรือไม่อย่างไรจริงๆมีชื่ออยู่หมดเนี่ย และมีชื่อหน่วยงานมีชื่อองค์กรด้วยสสก็ไม่ต้องใบ้ท่านคงรู้กันดีสสอ่างทองมีไม่กี่คนที่ออกมาเรียกร้องให้ท่านนายกนั้นดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการปัดน้ำตรงนี้หน่อย ท่านนายกด้วยท่านรองนายกด้วยแล้วก็หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่ปัดน้ำจัดสรรน้ำว่าจะให้เลี้ยวไหนลองดูหน่อยนะครับฝากไว้ครับชาวบ้านฝากมานะฮะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้